การอบรมของคุณพ่อบอสโก เป็นการอบรมที่ เอาสถานการณ์แห่งความเป็นจริง เพื่อมาตอบรับ คุณพ่อบอสโก มองดูสถานการณ์เป็นการท้าทาย มองดูปัญหา ไม่ใช่เป็นวิกฤต แต่มองดูปัญหานั้นเป็นทางออก หาทางออก และเวลาเดียวกัน การที่มีปัญหานั้นบ่งบอกถึงการกำลังขับเคลื่อน มีการพัฒนา ถ้าหากว่ามนุษย์เราอยู่นิ่งอยู่กับที่ แล้วก็ไม่มีการพัฒนาอย่างใดนั้นปัญหาก็ไม่เกิดขึ้น ฉะนั้นผู้ที่ต้องการจะ ปฏิบัติแล้วก็ใช้การอบรมของคุณพ่อบอสโก เพื่อการอบรมลูกอบรมเด็กอบรมเยาวชนนั้น จำเป็นที่จะต้องมีมุมมองเช่นเดียวกับคุณพ่อบอสโก สิ่งที่สำคัญก็คือ มองดูเด็กแต่ละคน เยาวชนแต่ละคนนั้นเป็นหนึ่งโลกที่มีการเคลื่อนไหว กำลังพัฒนากำลังก้าวเดินไปข้างหน้า และคนไหนที่สามารถเข้าไปสู่โลกของเขาได้ในความเข้าใจในการยอมรับในการรับรู้ ก็จะสามารถที่จะเสวนาและพูดคุย การอบรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้หากไม่มี ท่าทีของความพร้อมในการเสวนา การอบรมไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากว่ากฎเกณฑ์การอบรมนั้นอยู่นิ่งกับที่ในขณะที่ตัวเด็กและเยาวชนนั้นมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่อยู่รอบข้างพวกเยาวชนนั่นแหละที่คือตัวหนึ่งซึ่งขับเคลื่อนทำให้มีการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ทันใจ พร้อมกับสีสันแสง และอื่นๆซึ่งทำให้เกิดความรู้สึกว่า เด็กของเราทุกวันนี้เยาวชนของเราทุกวันนี้ติดกับกระแสของการเปลี่ยนแปลง สมาธิ ถ้าจะพูดกันในแง่นี้ ก็มีน้อยลงเพราะว่าเด็กติดอยู่กับการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องจะสามารถนั่งอยู่ใน ที่ที่หนึ่งดูโทรทัศน์ดูคอมพิวเตอร์เล่นเกมเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ เพราะว่า ในคอมพิวเตอร์ในเกมในโทรทัศน์นั้นมีการเคลื่อนไหวซึ่งทำให้ไม่รู้สึกว่าอยู่กับที่ติดอยู่กับที่และน่าเบื่อหน่าย ฉะนั้น ในเมื่อบุคคลหนึ่งซึ่งต้องการจะเข้าไปพูดคุยและเสวนาเพื่อก่อให้การอบรมขึ้นนั้นจำเป็นต้องเข้าไปสู่กระแสนี้ด้วย แต่เข้าไปสู่กระแสนี้ไม่ใช่ตามแนวโน้มและความสนใจของเด็กประสาเด็กแต่ต้องเข้าไปโดยมีความสนใจจากมุมมองของผู้ให้การอบรมจากมุมมองของบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่จากมุมมองของบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่หวังดีและอยากจะเดินกับพวกเขาในบริบทที่พวกเขากำลังอยู่และสนใจอยู่เนี่ยเพื่อเติมเต็มคอยแต่งคอยปรุงสิ่งต่างๆเหล่านี้ให้มันเกิดประโยชน์แทนที่จะเกินโทษเราไม่สามารถที่จะดึงเด็กดึงเยาวชนออกจากบริบทของความเป็นจริงของทุกวันนี้ได้แล้วเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจนถึงจุดนี้แล้วการที่จะดึงเขาออกไปนั้นก็กลายเป็นเหมือนกับการทำให้เกิดมีความแปลกปลอมขึ้นและทำให้เขาต้องตกอยู่ในขอบตกขอบสังคมไปโดยปริยายจะทำให้เขาเกิดความแปลกแยกในตัวฉะนั้นในเมื่อเราไม่สามารถที่จะดึงเขาออกจากกระแสนี้ได้เราก็มามองด้วยกันว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้กระแสนี้ขณะที่เด็กกำลังสนใจและติดอยู่กับกระแสนี้เขาไม่ได้รับการความเสียหายเขาสามารถดึงสิ่งที่มีคุณค่าออกมาสำหรับชีวิตของเขาเติมเต็มชีวิตของพวกเขาได้การอบรมจึงไม่ใช่เป็นการที่ทุกอย่างดีพร้อมหมดแล้วและเพียงแต่แค่สนับสนุนให้เดินไปเท่านั้นซึ่งบริบทแบบนี้เดี๋ยวนี้หาไม่ได้แล้วแต่การอบรมอยู่ในแง่ที่ว่าในบริบทที่มีทั้งแง่ดีแง่เสียซึ่งในทุกอย่างมีในโลกใบนี้คนที่อบรมมีความสามารถในการที่จะชี้นำสิ่งที่ดีสิ่งที่มีคุณค่าในแง่มุมมองที่เป็นเชิงบวกโดยที่ทำให้เยาวชนได้เห็นว่าเชิงลบของแต่ละอย่างนั้นมันไม่ได้เสริมเติมชีวิตของเขาเลยตรงกันข้ามมันทำให้ศักดิ์ศรีของเขาลดลงมันทำให้คุณค่าของเขาลดลงถ้ามองจากแง่นี้แล้วการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของระบบป้องกันในช่วงนี้น่าจะเป็นเรื่องของการที่เยาวชนของเราเด็กของเรากำลังอยู่ในบริบทของสังคมที่เต็มไปด้วยสื่อที่พร้อมที่จะพาพวกเขาให้หลุดลอยไปอย่างไร้ขอบเขตในสมัยของคุณพ่อบอสโกเด็กๆที่ไม่มีคุณพ่อคุณแม่เด็กๆที่ไม่มีบ้านก็จะเร่ร่อนไปตามถนนและบนถนนเนี่ยตามถนนนี่แหละที่พวกเขาเรียนรู้เรียนจากเพื่อนเรียนจากสภาพแวดล้อมเรียนจากสถานการณ์เรียนจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น เด็กเร่ร่อนตามท้องถนนจึง เร่ร่อนไปโดยไร้จุดหมาย และ หากว่าไม่มีใคร ที่เข้าไปช่วยชี้แนะ พวกเขาเองก็จะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองและพยายามที่จะทำทุกอย่างสำหรับตัวเองเพื่อความอยู่รอดไปในแต่ละวัน คุณพ่อบอสโกเข้าไปสู่บริบทของพวกเขาพวกเขาเร่ร่อน หาที่ยึดเหนี่ยวไม่ได้ หาจุดยืนไม่ได้คุณพ่อเข้าไปพูดคุย ชี้แนะ ดึงพวกเขาออกจากสถานการณ์เข้ามาอยู่ในบริบทที่ดีกว่านั่นคือยุคของคุณพ่อบอสโกและเป็นจุดเริ่มต้นของกิจการของคุณพ่อ แต่ในยุคของเรา เด็ก ที่เร่ร่อนตามท้องถนนอาจจะมีน้อยไม่มากเหมือนสมัยก่อน แต่ เด็กและเยาวชนเป็นจำนวนมากกำลังเร่ร่อน เตร่ไปตามถนนเหมือนกันแต่ไม่ใช่ถนนในแง่ของถนนหนทางแต่เตร่ไปตามถนนของโลกออนไลน์ของอินเทอร์เน็ตของโลกของเกมโลกของการสื่อสารทุกรูปแบบ พวกเขาเข้าไปที่นั่น และเกือบจะใช้ชีวิตของพวกเขาอยู่ในโลกใบนี้เหมือนกับเด็กสมัยก่อนของคุณพ่อบอสโกนอนที่นั่นกินที่นี่กินที่นั่นในท้องถนนแต่สำหรับพวกเขานั้นเขาจะมีท้องถนน สายทางอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งพวกเขาเตร่ที่นั่นในแต่ละวันใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น แล้วนั้นก็มีการเสวนามีการพูดคุยมีการเรียนรู้มีการซึมซับ จากทุกสิ่งที่เห็นบนเส้นทางของอินเทอร์เน็ตเส้นทางของโลกออนไลน์ซึ่งพวกเขาเองไม่เพียงแต่เข้าไป และเป็นผู้บริโภคเท่านั้น แต่การสื่อสารรูปแบบของการสื่อสารทุกวันนี้ ทำให้ผู้บริโภคกลายเป็นผู้ผลิตไปด้วยพวกเขาไม่เพียงแต่รับข้อมูลแต่พวกเขาสามารถ แต่งข้อมูล ส่งข้อมูลเผยแพร่ข้อมูล แล้วก็แบ่งปันข้อมูลได้ โดยที่ไม่มีขีดจำกัด และนี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งทำให้เด็กของเราทุกวันนี้ถ้าจะมองจากแง่มุมมองเชิงบวกก็จะเห็นว่า พวกเขามีความสามารถ ในฐานะที่เป็นนักสื่อสารนอกจากที่จะรับสิ่งต่างๆที่สื่อเขานำมาให้แล้วเขาสามารถผันตัวเองให้กลายเป็นผู้สื่อสารไปด้วย การที่จะรับสาร การที่จะรับข้อมูลการที่จะสื่อข้อมูลสื่อสารไปนั้น ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขามีจุดยืนอย่างไร สื่อแต่สักแต่ว่าสื่อ สื่อไปตามกระแส เขาว่ายังไงก็ว่าต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นรูปแบบการสื่ออีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้ามีการสื่อแบบสร้างสรรค์ สื่อแบบมีเชิงของคุณค่าที่แฝงอยู่ เวลานั้น การสื่อนั้นมีคุณภาพ นี่คือการท้าทายบุคคลที่เป็นผู้อบรม ในบริบทแบบนี้เราจะสามารถช่วยเด็กของเรา เยาวชนของเราให้สามารถที่เป็นผู้รับข้อมูล อย่างมีคุณภาพ รู้ว่าข้อมูลใดที่มีคุณค่าที่สร้างสรรค์รับ ข้อมูลใดที่ไม่มีค่าไม่ไม่มีสร้างสรรค์ ดีไม่ดีก็ทำลายหลายอย่างนั้น น่าจะหลีกเลี่ยง ถ้ามีจุดยืนตรงนี้ นี่ก็ถือว่าเป็นระบบการอบรมแบบป้องกัน เพราะตัวของเขา หลังจากที่มีผู้ช่วยแนะนำชี้แนะสามารถที่จะป้องกันตัวเอง และสามารถเป็นผู้ บริโภคที่มีคุณภาพ การที่จะมีความดีอยู่ในใจ ที่มีอะไรที่งดงามและมีคุณค่าในใจ และอาจจะเสียไปได้ทุกเวลานั้น จะทำให้แต่ละคนนั้นคอยระแวดระวังปกป้องตัวเอง ไม่ให้ข้อมูลใด ไม่ให้การสื่อสารใดที่มันจะทำให้ข้อมูล หรือว่าคุณค่านี้สูญเสียไป เวลาเดียวกันการอบรมนอกจากที่จะทำให้เด็กมีภูมิต้านทานในการที่จะรับและบริโภคสิ่งต่างๆแล้ว ก็ยังต้องสามารถ อบรมชี้ชี้แนะและช่วยเหลือพวกเขาให้มาถึงจุดหนึ่งที่พวกเขาสามารถเป็นผู้สร้างสรรค์ และนี่คือคุณค่า ของเด็กของเราในยุคนี้ เขาสามารถที่จะแสดงออกซึ่ง ความสามารถพรสวรรค์และ อะไรต่างๆของพวกเขาได้อย่างเต็มที่ มีพื้นที่เปิดกว้างให้พวกเขา แบบเต็มที่เหมือนกัน ฉะนั้น ในบริบทแบบนี้ผู้อบรมน่าจะชี้แนะให้เขาเห็นเลยว่านี่คือพื้นที่ที่จะสามารถสร้างสรรค์สร้างสรรค์ตัวเองก่อนอื่นหมด ทำอย่างไรให้มีความเป็นคนของตัวเองในการสื่อสารออกไป ทำอย่างไรทำให้การสื่อสารแต่ละครั้งเติมเต็มชีวิตตัวเองให้เป็นคนมากขึ้นแล้วทำให้คนที่ได้รับสารนั้นมีความเป็นคนได้รับการเติมเต็มมากขึ้น ฉะนั้นในโลกใบนี้ถ้าจะพูดกันแล้วเนี่ย การอบรมของคุณพ่อบอสโกมีเป้าหมายที่ชัดเจนนั้นก็คือ ให้เด็กแต่ละคนให้เยาวชนนั้นเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นพลเมืองที่ดีของสวรรค์ เป็นพลเมืองที่ดีเป็นศาสนิกชนที่ดีถ้ามองจากแง่นี้แล้ว ในโลกของ การสื่อสารที่มีการพัฒนาอย่างมากเช่นนี้เขาสามารถที่จะมีจุดยืนของเขาในความเป็นพลเมืองแสดงออกซึ่งความเป็นพลเมืองได้สนามการแสดงออกนั้นเปิดกว้างซึ่งไม่จำเป็นจะต้องรอจังหวะแบบสมัยก่อนกว่าที่จะมีจังหวะกว่าที่จะมีโอกาสมันต้องใช้เวลาเยอะและบางทีการแสดงออกก็ได้เพียงนิดเดียวตามบทตามที่กำหนดเอาไว้แต่ในโลกใบนี้โอกาส โลกของการสื่อสารทุกวันนี้เปิดโอกาสให้เขาได้สามารถแสดงออกได้อย่างเต็มที่ท้าทายพวกเขาให้พวกเขาสามารถยืนหยัดความเป็นตัวเขาเองและคุณค่าของพวกเขาด้วยการสร้างสรรค์สิ่งดีๆสื่อสิ่งดีๆในโลกที่กว้างใหญ่ใบนี้ นี่คือการอบรม ระบบป้องกันของคุณพ่อบอสโกในยุคปัจจุบันซึ่งต้องถือว่านี่คือสนามใหม่ ที่ คุณพ่อบอสโกอยากจะบอกเราว่าในสมัยของท่านมีสนามงานแบบหนึ่งแต่ในสมัยนี้สนามงานนั้นเปลี่ยนไปและก็มีการท้าทายที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น ในโลกใบนี้เองน่าเสียดายที่ว่า เด็กและเยาวชนจำนวนมาก เข้าไปสู่โลกใบนี้ แทบจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองถูกปั้นแต่งจากข้อมูลที่ได้ ยึดติดกับสิ่งที่เห็นสิ่งที่บริโภคจนกระทั่งที่สุดกลายเป็นสิ่งที่เห็นเป็นสิ่งที่บริโภค และนี่คืออันตราย หรือว่าแง่ ลบของการสื่อสารที่ทันสมัยทุกวันนี้ เราไม่ไปตำหนิ ผู้อบรมไม่ไปตำหนิเชิงลบเพราะว่า ในสัจธรรมแล้วเราต้องยอมรับว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้ มีทั้งแง่ดีและแง่เสีย การอบรมก็คืออะไรการอบรมก็คือชี้แจงให้เห็นมีอะไรที่เสียที่ทำลายและชี้แจงให้เห็นว่ามีอะไรที่สร้างสรรค์เติมเต็มชีวิตเสนอให้แก่เด็กแล้วนั้นเด็กเองก็จะสามารถสร้างภูมิขึ้นมา ฉะนั้นแทนที่จะใช้เวลาแทนที่จะเสียเวลากับการที่มานั่งวิพากษ์วิจารณ์ยุคของเราสมัยนี้ การสื่อสารสมัยนี้สิ่งต่างๆที่เป็นเชิงลบในการสื่อสารสมัยนี้เราน่าจะมาใช้เวลาเจาะลึกเข้าไปและมองดูว่าในโลกใบนี้มีการท้าทายอะไรบ้างสำหรับเรา เยาวชนกำลังได้รับการท้าทายอย่างไรบ้างเราซึ่งเป็นผู้อบรมนั้นจะอยู่เคียงข้างเขาชี้แนะเขา จุดประกายให้แก่เขาเพื่อเขาจะได้เห็นว่าในสิ่งต่างๆที่เขาเห็น มันมีทั้งแง่ดีและแง่เสียนั้นเขาจะทำอย่างไรให้ชีวิตแต่ละวันมันเกิดมีความดีขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่มันเป็นเชิงลบนั้นไม่แผ่วพานเข้ามาทำให้พวกเขาต้องสูญเสียอะไร การอบรมแบบนี้ จึงเรียกร้องจากผู้อบรม เพื่อจะสามารถเข้าไปถึง และเข้าไปอยู่ในโลกใบใหม่ของเยาวชนและเด็ก จำเป็นที่ผู้อบรมจะต้องสอดแทรกตัวเข้าไปรับรู้ คุ้นเคย กับเทคโนโลยีการสื่อสารวิธีการสื่อสารรูปแบบการสื่อสารต่างๆไม่ใช่ทำไปเพราะความมักรู้มักเห็น แต่ทำไปเพราะว่า ในฐานะที่เป็นผู้อบรม เมื่อรู้สิ่งเหล่านี้เมื่อสามารถวิเคราะห์สิ่งเหล่านี้ได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถช่วยเด็กให้วิเคราะห์ได้มากขึ้นเท่านั้นสามารถที่จะทำให้เด็กเห็นล่วงหน้าเลยว่ามันมีจุดล่อแหลมตรงนั้นมันมีอะไรบางอย่างซึ่งแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นซึ่งสามารถ ที่จะทำให้พวกเขาต้องสะดุดล้มหรือว่าไขว้เขวไป การที่เข้าไปสู่โลกใบนี้จึงเป็นสิ่งที่เรียกร้อง คุณพ่อบอสโกยังยืนยันประโยคเดิมนั้นอยู่เสมอว่า เมื่อรักเด็ก ก็รักสิ่งที่เด็กรัก และเมื่อเด็ก เห็นว่าเรารักสิ่งที่เขารัก เด็กเองก็จะเริ่มรักในสิ่งที่เราอยากให้เขารัก ถ้าเราอยากให้เขารักศักดิ์ศรีเราก็รักสิ่งที่เด็กเขารักเขาชอบเข้าไปและชี้นำชี้แนะเพื่อให้สิ่งที่ เกิดมาจากความคุ้นเคยความชอบความรักที่มีต่อกันนั้นก็จะทำให้เขาเปิดใจเพื่อน้อมรับสิ่งที่เราจะเข้าไปชี้แนะแล้วสามารถชี้นำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพวกเขาได้เสมอ วันนี้ที่มี ข่าว ทำให้อาจจะต้องคิดกันให้หนักท้าทายผู้อบรม และก็บุคคลที่คิดว่า จะ เข้าไปช่วยเด็กๆของเราให้สามารถทำอะไร และปฏิบัติตัวอย่างไรในโลกใบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล อีกทั้งเป็นการสร้างสรรค์อยู่ตลอดเวลานั้น เรายอมรับว่าข่าววันนี้ บอกไว้อย่างชัดเจนเลยว่า โลกของเกมออนไลน์นั้นมันระบาดอย่างหนัก บุคคลที่พูดในเรื่องนี้ก็คือนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ราชนครินทร์ ซึ่งกล่าวในเวทีของการอภิปราย แล้วชี้บอกให้เห็นชัดว่า ทุกวันนี้จากตัวอย่างที่เห็นจากข่าวคราวที่เกิดขึ้นนั้น มีหลายอย่างที่ทำให้ สังคม ผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบในสังคมจะต้องหันกลับมามองหามาตรการช่วยเหลือ เด็กทุกวันนี้ติดเกมจนกระทั่งเกมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตวันหนึ่งวันหนึ่งก็อยู่กับเกม และมีข่าวที่เป็นข่าวที่ออกจากขำแต่ก็ ฟังดูแล้วก็เศร้าไม่น้อยก็คือ คนคนหนึ่งอายุเกือบยี่สิบปีติดเกมอย่างหนัก จนกระทั่งไม่สามารถทำอย่างอื่นได้แม้กระทั่งจะเข้าห้องน้ำเพื่อถ่ายนั้นก็ไม่กล้าที่จะเข้านะห้องน้ำเพื่อถ่าย ถ่ายรถอยู่ต่อหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์ คุณยายที่อยู่ก็พยายามหาอาหารมาให้กิน ด้วยความรักด้วยความเอ็นดู มีอะไรก็ให้โดยที่เขาไม่ต้องขยับไปไหน ที่สุดก็มาพบว่าเขาเป็นโรคซึมเศร้า คุณยายก็พยายามพาเขาไปเพื่อ รับการบำบัด ในสถานการณ์แบบนี้แต่ปรากฏว่าตัวเขาเอง ไม่ถือว่าเป็นโรคเขาไม่รู้สึกว่าเขาป่วยด้วยโรคอะไร คุณยายก็ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากที่ จะต้องมีผู้ใหญ่บ้านเมืองที่มองดูภาพรวมให้มากขึ้นก็เลยมีการ คิดถึงมาตรการที่จะมีการควบคุมเกมคนที่จะเข้าไปเล่นต้องมีรหัสคนที่เข้าไปเล่นต้องมีวัยที่เหมาะสมเพื่อจะสามารถเข้าไปเล่นได้ แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะหลุดมือไปเสียแล้วเพราะว่า โลกใบนี้มันกว้างมันใหญ่จนกระทั่งที่สุด ไม่มีใครที่จะสามารถควบคุมได้เลยแม้จะใช้กฎหมายตัวไหนก็ตาม อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งชี้บอกให้เห็นชัด สำหรับคนคนหนึ่งซึ่งเป็นนักอบรม จะสามารถมอง อาการที่มันเกิดขึ้น แบบหมอมองเขาไม่มองว่านี่เป็นปัญหา นี่เป็นอาการป่วยนี่เป็นการ ความสูญเสียของสังคมสิ่งที่ดีงามในสังคมไม่แต่เขามองดูว่านี่คือการแสดงออกของโรคบางอย่างของอาการป่วยบางอย่างซึ่งท้าทายการตอบสนอง การ ตอบรับเพื่อจะสามารถที่จะเยียวยา คุณหมอเวลาที่วินิจฉัยโรค ก็จะมองดูโรคและอาการแต่ละอย่างนั้นเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นว่าคนที่ป่วยนั้นมีอะไรที่เป็นสาเหตุป่วยด้วยโรคอะไรเพื่อจะสามารถเยียวยาได้ฉันใด บุคคลที่เป็นนักอบรมจะต้องมองดูปัญหาที่เกิดขึ้นอ่านปัญหาเยาวชนอ่านปัญหาวัยรุ่นในแต่ละวันแล้วต้องมองว่านี่คืออาการป่วย ซึ่งบ่งบอกออกมาให้เห็นว่า เป็นโรคบางอย่างที่จะต้องเจาะเข้าไปวินิจฉัยเพื่อจะได้ช่วยบำบัดเยียวยา และนี่คือบทบาทของผู้อบรม ซึ่ง มีทั้งเชิงบวก เชิงลบ มีทั้งเชิงรุก เชิงรับ ซึ่งสามารถที่จะทำให้การที่เป็นนักอบรมนั้นมีความสมบูรณ์แบบโดยแท้จริง สำหรับตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการที่เรากำลังได้รับการท้าทายอย่างหนักในโลกใบใหม่ของเด็กของเรา เด็กของเราไม่เตร่ตามท้องถนนแบบสมัยคุณพ่อบอสโก แต่เวลานี้เขาเตร่เข้าไปในโลกไซเบอร์ โลกอินเทอร์เน็ตแล้ว รู้สึกว่าจะไร้ซึ่งทิศทางใดๆที่จะช่วยได้ เพราะโลกมันกว้างเหลือเกิน โลกใบนี้ถนนหนทางเต็มไปหมด ท้าทายความเป็นนักอบรมของเรา ดูซิว่าเราสามารถที่จะ ทำให้เด็กของเราทุกวันนี้เดินอยู่ในโลกใบนี้ อย่างสร้างสรรค์ ได้ประโยชน์มากกว่าที่จะเสียหาย